คนที่ไม่เจ้าชู้อะครับเขาไม่สามารถทำให้คุณหลงรักหรือว่าชอบเขาได้หรอกครับเพราะว่าพวกเขาว่าจีบผู้หญิงไม่เป็นคุณเลยไปหลงรักพวกผู้ชายเจ้าชู้ไงครับเพราะว่าพวกผู้ชายเจ้าชู้เนี่ยจีบผู้หญิงเก่งคารมดีพูดคำหวานเก่งคุยอะไรก็ชอบซึ่งแน่นอนครับมันไม่ดีกับตัวเราถูกไหมเพราะว่าถ้าเกิดเราไปหลงรักผู้ชายเจ้าชู้เนี่ยชีวิตเราต้องแย่แน่ๆมันคงจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่มีความสุขอยู่ด้วยแล้วระแวงอยู่ด้วยแล้วไม่ happy เพราะงั้นเรามาดูกันดีกว่าครับว่าเทคนิคการดูผู้ชายเจ้าชู้ดูยังไงเพื่อที่คุณจะได้รับมือถูกและไม่เผลอไปรักใครผิดคนนิสัยของผู้ชายเจ้าชู้ข้อที่1คือเขาจะกล้าเข้าหาครับเพราะว่าผู้ชายเจ้าชู้เนี่ยครับเขาเข้าหาผู้หญิงมาเยอะมากและการที่เขาเข้าไปหาคุณเนี่ยนั่นแปลว่าเขาไม่รู้สึกกลัวหรือรู้สึกเขินอายอะไรเลยเขาสามารถคุยกับคุณได้อย่างลื่นไหลและสามารถพูดคุยกับเพื่อนคุณและทำให้เพื่อนคุณหัวเราะชอบสนุกเพลิดเพลินไปกับการคุยกับเขาได้ถ้าหากคุณเจอผู้ชายที่พูดคุยเก่งคารมดีเข้าไปหาคุณในขณะที่คุณอยู่กับเพื่อนๆคุณอยู่แบบนี้ให้คุณสามารถมั่นใจได้ระดับนึงเลยว่าผู้ชายคนนี้มีนิสัยเจ้าชู้และข้อที่2นั่นก็คือผู้ชายเจ้าชู้จะติดเที่ยวครับแน่นอนครับถ้าเจ้าชู้อยู่บ้านอ่ะมันก็ไม่มีอะไรถูกปะการออกไปเที่ยวอ่ะมันคือการได้ไปล่าเหยื่อได้ไปเจอผู้หญิงสวยๆได้ออกไปหาผู้หญิงใหม่ๆได้ออกไปทำความรู้จักกับคนใหม่ๆเพราะฉะนั้นผู้ชายพวกนี้ครับเขาจะไม่ชอบอยู่บ้านครับเขาจะชอบออกไปหาผู้หญิงออกไปทำนู่นทำนี่ข้างนอกออกไปเที่ยวกลางคืนออกไปดื่มเหล้าถ้าหากคุณเจอผู้ชายที่ติดเที่ยวให้คุณการันตีได้อีกระดับเลยว่าเขาเป็นผู้ชายที่มีนิสัยเจ้าชู้และข้อที่3ครับก็คือผู้ชายเจ้าชู้ครับจะมีนิสัยที่เรียกว่ามือประนมเขาจะหาเรื่องที่จะโดนเนื้อโดนตัวคุณโอบไหล่บ้างโอบเอวบ้างล่ะนู่นนี่บ้างล่ะคือมันเป็นการทดสอบครับว่าเขาสามารถโดนตัวคุณได้ไหมถ้าหากโดนตัวคุณแล้วคุณเงียบ
Double kill. Triple kill.
งั้นแปลว่าเสร็จเราคุณไม่ว่าอะไรคุณอนุญาตแล้วนิสัยของผู้ชายเหล่านี้นะครับเขาจะชอบดึงเข้าเรื่องบนเตียงบ่อยมากเอะอะอะไรก็ไปห้องหน่อยได้ไหมอยู่ห้องคนเดียวเปล่าอยากไปหาจังอะไรอย่างเงี้ยคือนิสัยของผู้ชายเจ้าชู้เนี่ยเขาจะหวังแค่เรื่องนี้แหละครับและเขาจะพยายามทุกวิถีทางเพื่อหว่านล้อมที่จะไปห้องคุณให้ได้และนิสัยที่4ของผู้ชายเจ้าชู้ก็คือพูดคำหวานเก่งครับผู้ชายพวกนี้นะคำพูดนะโอ้โหหวานฟังแล้วแบบลื่นหูอะเพราะเขารู้ว่าคุณอะอยากได้ยินคำพูดแบบไหนคุณอยากให้เขาชมแบบไหนเขาจะแบบว่าโอ้ย
Quadra kill.
ผมชอบรอยยิ้มคุณคุณรู้ป่าวว่าคุณเป็นผู้หญิง ผมชอบหุ่นคุณมากรู้ป่าวว่าคุณเป็นผู้หญิงที่หุ่นดีมากเลยเฮ้ยคุณเป็นผู้หญิงที่สวยนะไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มแล้วคุณสวยอยู่แล้วแล้วผู้ชายเจ้าชู้บางประเภทชอบพูดคะพูดขาคือแบบว่าว่าไงคะทำอะไรอยู่คะไปหาได้ไหมคะอยากเจอจังค่ะคิดถึงจังค่ะจุ๊บๆอะไรอย่างเงี้ยคนเจ้าชู้เนี่ยเขาจะชอบใช้คำหวานเล่นตะล่อมไปเรื่อยอะถ้าหากคุณเจอผู้ชายที่พูดคะพูดขาหวานเก่งพูดคำหวานเก่งคุณสามารถมั่นใจอีก
Dominating. Unstoppable.
step นึงเลยได้ว่าเขาเป็นผู้ชายที่เจ้าชู้แน่นอนและนิสัยของผู้ชายเจ้าชู้ข้อที่5นั่นก็คือ